เริ่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ เอ้าวันนี้มาได้ไงเนี่ย
ขับรถมา
เอ้า <laughs> ช่วงเนี้ยพี่ส้มหายไปเพราะว่า
ตาย
คือมีช่วงหนึ่งนางก็เว่นเว่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เวิร์นเวอร์จิตใจ
เคยบอกไปแล้วว่าเออลองไป เข้าวัดปฏิบัติธรรมอะไรดูไหมซึ่งช่วงนั้นนางก็ไม่ได้เข้าหัวอะไรหรอกก็แบบปล่อยผ่านเนาะ
เออ ก็คนไม่มีสติ
เออไม่มีสติ แล้วอยู่ดีอ่ะ
เออ ก็
ก็นางก็แอบหนีไปปฏิบัติธรรมมาส่งวัดมาให้ดูปรากฏอ้าว
วัดเดียวกัน
วัดเดียวกันกับที่เราเคย recommend เนาะ
ศูนย์ปฏิบัติเออใช่ ซึ่งไม่ซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าหมออ่ะก็คือปฏิบัติธรรมที่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอันนี้
เออ ใช่ใช่ใช่พระอาจารย์มานพ
แล้วก็คือ พระอาจารย์มานพศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ เขาดิน
เขาดินหนองแสง
หนองแสง
เมื่อก่อนหน้านี้เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนแล้วคือหมายถึงเมื่อประมาณสิบ
เออ อ๋อ
สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนแล้ว แล้วเสร็จแล้วมันมันเว้นว่างไปด้วยจิตใจด้วยภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วฉันว่า ฉันว่ามันเป็น common basic สาเหตุ ง่ายๆที่คนไปปฏิบัติธรรมก็คือ
ที่คนจะไปเข้าวัด
ที่คนไปเข้าวัดคือเรามีเรื่องไม่สบายใจ
อืม
เรามีเรื่องที่มันทำให้จิตใจเรามันมันไม่สงบ
ซึ่งคนเจนเราอะเนาะ
เออ มึงใช้คำว่าคนเจนเราเหรอ
เจนเราอะบอก เฮ้ยไม่สบายใจเหรอเข้าวัดสิเออ
เข้าวัดสิ เออ
ถามว่า เข้าวัดไปแล้วได้อะไร
ให้อาหารปลา หนึ่งเนาะให้อาหารปลาบ้างอะไรอย่างนี้
เออ
ทำบุญไหว้พระ ก็คือเพื่อมันทำให้เพื่อจิตใจเราสงบ
อ่า
ในเบื้องต้นก่อน
แล้วสงบไหม
ก็ถ้าถึงขั้นนี้แล้วมันยังไม่ค่อยสงบเนี่ย ปฏิบัติธรรมก็เป็นขั้นต่อไป
อ่า ลอง
ก็มันมีจุดพีคแล้วไงว่ามันไม่สามารถอยู่ในสภาวะจิตใจที่มันย่ำแย่แบบนี้ได้
อ่า อ่า
ก็เลย แล้ว
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ผู้ชายค่ะ ก็บอกเขาไปเลย
จิตใจเดิมที่
เออ จิตใจเดิมที่มันหม่นหมอง
อ่า อ่า
มันแบบมันทุกข์เออ
ขมุกขมัว
มันทุกข์ มันอะไร เพราะแบบ
ดราม่าด้วย
มีดราม่า ปรุงแต่งขึ้นมาเองทั้งนั้น เรื่องจริงๆไม่ได้มีอะไร